จากปัญหากัญชามาต่อที่ราคาข้าวครับตอนนี้ชาวบ้านโดยเฉพาะชาวนาที่ขอนแก่นเนี่ยเริ่มเกี่ยวข้าวนาปีกันแล้วนะครับแต่เนื่องจากต้นทุนที่มันสูงขึ้นมากก็เลยสะท้อนไปยังภาครัฐขอขึ้นราคาขั้นต่ำได้ไหมเป็น สิบถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมครับ ชาวบ้านที่บ้านดอนยางตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้างรถเกี่ยวข้าวมาเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ออกรวงเหลืองอร่ามเต็มท้องนา สิบสาม ไร่ที่เช่าไว้ปลูกข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวหอมมะลินะครับแต่ตอนนี้เขาบอกเดือดร้อนหนักครับเพราะต้นทุนทำนามันสูงขึ้นอย่างค่ารถเกี่ยวข้าวตกไร่ละเจ็ดร้อยเข้าไปแล้วแถมยังมีน้ำท่วมข้าวก็เสียหายไปอีกก็เลยอยากให้รัฐบาลช่วยเพิ่มราคารับซื้อข้าวเหนียวไม่ต่ำกว่าสิบบาทส่วนข้าวหอมมะลิไม่ต่ำกว่าสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมเพราะขณะนี้พอหักค่าใช้จ่ายแล้วแทบไม่เหลือเงินจากการขายข้าวเลยนะครับ
แต่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพหาดูได้ยากเพราะว่าชาวนาตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระเขาใช้วิธีลดต้นทุนด้วยการชวนญาติพี่น้องกว่าสิบคนมาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวแบบวิถีดั้งเดิมช่วยลดต้นทุนลงได้เยอะเลยทั้งค่ารถไถนาค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยวชาวนาบอกว่าปีนี้รถเกี่ยวราคาแพงขึ้นเป็นไร่ละเจ็ดร้อยบาทจากปีที่แล้ว ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาทส่วนราคาข้าวสดปีนี้กิโลกรัมละสิบสองบาทก็ยังถือว่าต่ำอยู่ดีแม้ว่าปีที่แล้วราคาข้าวจะอยู่ที่กิโลละ เจ็ดถึงแปด บาทแต่ค่ารถไถนาค่ารถเกี่ยวค่าปุ๋ยก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นค่ะ